เศรษฐา in New York
18 ถึง 24 ถือว่ามีข่าวมาต่อเนื่องนะ ถือว่าเป็นก็ส่วนหนึ่งก็เชิดหน้าชูตาได้นะในฐานะผู้นำไทยในเวทีโลก
ผมว่าหลายประเด็นนายกเศรษฐานำพาประเทศไทย ออกไปสู่เวทีโลก แล้วก็เรามองเห็นอยู่ 2-3 เรื่อง
เรื่องแรกเลยเป็นนายกอันดับ2ของโลกนะ
ความสูง ความสูงไม่น้อยหน้าใคร
โอ้ 192เลยนายกเศรษฐา192เลย
ใช่ ใช่ไม่น้อยหน้าใคร
พี่โอ 178นะ75
179
79โหผม 170
นี่สั้นลงมา1 นิ้ว
อ๋อพออายุเยอะนี่กระดูก
กระดูกมัน
มันย่นลงอ่ะ
ย่นลง
โอ้โห ก็อย่างที่พี่โอพูดนะครับก็การเดินทางไป UN ครั้งนี้นะฮะตั้งแต่ 18 ถึง 24 เนี่ยมีรายละเอียดเยอะแล้วก็เป็นการออกราชการต่างประเทศครั้งแรก และหลังจากนี้ก็จะมีอีกทั้งอาเซียนไปกัมพูชาไปพบในฐานะของผู้นำอาเซียน
ใช่ ประธานอาเซียน
ประธานอาเซียน เสร็จแล้วหลังจากนั้นน่าจะ
ไป
ไปจีนโอ้โหเจอผู้นำท่านสีเหรอ
จีน รอดูว่าไปจีนเนี่ยตอนนี้เขา work hard ท่านทูต
ท่านทูตใช่
ทั้งทูตไทยแล้วก็ทูตจีน ประจำประเทศไทยเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่า นายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยจะเดินทางไปประเทศจีนจะได้มีโอกาสพบผู้นำหรือไม่ในเวทีโลกเนี่ยเขาพูดกันถึงเรื่องของ Net Zero เขาพูดถึงโลกที่เข้าสู่โหมดของ
ครับ
กลไกกติกาในลักษณะของ green
ใช่
นะ Go Green เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดเลือดพล่านที่สุดจากกฎกติกาจากรูปแบบที่ปรับเข้าไปสู่
ใช่
Go Green Net Zero เนี่ย มันจะทำให้องคาพยพของการทำธุรกิจของโลกแปรเปลี่ยน
เมื่อก่อนเนี่ยการทำธุรกิจอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีนะ ไอ้ non-tariff เนี่ยมันเรื่องของเช่นการใช้แรงงานเด็กเรื่องของไอ้อะไรแล้วแต่ว่ากันไปนะ
ใช่
แต่หลังจากนี้เขาบอกหลังจากนี้เรื่องของ go green เรื่องของการที่ คุณแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกอะไรเนี่ยไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นกำแพงต่อต้านที่สำคัญเพราะประเทศไหนไม่จัดการเรื่องนี้หรือว่าผู้ส่งออกผู้นำอะไรแล้วแต่ไม่ใส่ใจเรื่องนี้นะ ส่งออกไปต่างประเทศลำบากนะรวมไปถึงการลงทุนด้วยกองทุนต่างประเทศเนี่ยจะมาลงทุนบจ.บริษัทต่างๆเขาจะลงทุนบริษัทที่แบบใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่
แล้วก็ครั้งนี้นายกเศรษฐาก็ไปเจอกองทุนยักษ์ใหญ่ที่อเมริกาด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกองทุนนั้นเขาก็มาดูนะถ้าบริษัทไหนบจ.ไหนบริษัทจดทะเบียนไหนแบบไม่ใส่ใจเขาจะมันเหมือนตั้งเขาเรียกว่าตั้งโปรแกรมอัตโนมัติเลยนะ
ใช่
จะไม่ลงทุนเลย
เขากำหนดสัดส่วนไว้
ลำบาก สัดส่วนไปเลย
กำหนดสัดส่วนในการลงทุนไว้ชัดเจนว่าถ้า องคาพยพในส่วนของบริษัทหรือในส่วนของธุรกิจที่ไม่มีส่วนเกี่ยวพันและไม่สนับสนุนในโหมดที่เดินไปสู่ Net Zero การลด ก๊าซเรือนกระจก
ครับ
เขาจะลดการลงทุนลง ทันทีตามสัดส่วนของเขา
อืม ใช่
ถ้าเรามองย้อนมาดูที่ตลาดทุนบ้านเรานะ ตลาดทุนในประเทศไทยเนี่ยในรอบเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น ตลาดทุนเรายกขึ้นมาหลังจากมีรัฐบาลใหม่ ได้แค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยพึบอย่างนี้เลยนะ
พอตลาดดัชนีร่วงไปมาพร้อมกับการทำสถิติ
ใช่
ค่าเงินบาทอ่อน
อ่อนค่าเงินไหลกองทุนเนี่ยพี่วีขายต่อเนื่องเลยนะ
มันไหลออกไหม เพราะด้านหนึ่งอาจจะมีผลอย่างพี่โอว่าอีกด้านหนึ่งมันพอช่วงปลายปีคุณต้องนั่นนะแต่ว่าอย่าแบบอย่าละเลยนะ
ขายหนักด้วยนะ อืม ครับ
คือเงินกองทุนเหล่านี้เขาจะดูแบบนี้เป็นหลัก
อืม
แล้วก็ถ้าใครไม่ใส่ใจมันจะเป็นปัญหาเขาบอกว่าตอนนี้ ทางแบงก์ทางมาเลเซียแบงก์มาเลเซียนะ
อ่า
ธนาคารรายหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยเขาตั้งเงื่อนไขแบบนี้เลย บริษัทบจไหนแล้วบริษัทไหนที่มาใช้เงินกู้ของเขาเนี่ย
อืม
ถ้ามีแผนเรื่องการจัดการเรื่อง Go Green Net Zero เนี่ย
อืม
ลดดอกเบี้ยให้เลย
ใช่
50 basis point
อ่า 50 สตางค์เยอะนะ
เยอะไหม 50 สตางค์เยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
แล้วไอ้แบงค์นั้นอ่ะพอทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยกองทุนก็จะลงทุนที่แบงค์นี้เพราะถือว่าคุณแบบอะไร
จะลงทุนที่แบงก์นี้
green finance
ใช่
ให้สินเชื่อแล้วสร้างแรงจูงใจด้วยโอ้แบบนี้
ใช่
ของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นแบงค์ชาติเองมีนโยบายชัดเจนนะกำลังวางอยู่และตลาดหลักทรัพย์เองตอนนี้บอกว่า
อืม
ตลาดทรัพย์ไทย อินโดมาเลเซียมันกำลังคุยเขาเรียกเรื่องกระดานเหรอ
กำลังคุยกันเรื่องนี้ ใช่
การเทรดกระดานพวกนี้ผมว่าอันนี้เพราะฉะนั้นเห็นอย่างการเคลื่อนแบบใหญ่มากเพราะฉะนั้น UN ครั้งนี้นายกเนี่ยเราจะเห็นภาพเหล่านี้
ใช่ อืม
ที่ชัดเจนแล้วก็ speed ชัดเจน speed เป็นไงบ้างพี่โอ
คือ
speed
ถ้ามองในแง่ของ ถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีต่อ ที่ประชุมสมัชชานะ
ครับ
ทั้งในวงใหญ่นะ มันมีวงใหญ่
อ๋อมันมีวงใหญ่วงเล็ก
วงเล็กนะ
อ๋อใช่ใช่
ต้องบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยได้แสดงจุดยืนชัดเจนถึงประเทศไทยและเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่ชัดเจน มุ่งเน้นไปเรื่องของความยั่งยืนมุ่งเน้นไปเรื่องของ การลด โลกร้อนการลดการปล่อยคาร์บอน แล้วก็เป็นองคาพยพที่ผู้นำรัฐบาลไทยเนี่ย สร้างสปอตไลท์ต่อประเทศไทยได้ดีนะ
เออ
เพียงแต่ว่าในวิธีการผมว่าท่านนายกท่านจะพูดเร็วไปหน่อย
เรื่องอะไรฮะ
เวลาที่ ท่านพูดถ้อยแถลงนะ
อืม
คล้ายๆว่ามันยังไม่เข้าไปสู่โหมด get to point
อืม
ยกประเด็นที่เห็นเป็นรูปธรรมอันเนี้
ครับ
ยสำคัญที่สุดแต่ในภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า นายกนิดทำได้ดี
อืม
อีกตัวหนึ่งพี่วีที่เราเห็นนะ คือในเวทีสหประชาชาติเนี่ยมันเป็นเวทีใหญ่ของโลกที่ทุกอย่างสปอตไลท์อยู่ที่นั่น ต่อมาก็คือว่ามันเป็นการเจรจาแบบ face to face
อืมอืม
ไอเนี้ย อันเนี้ยนายกนิดกำลัง
กำลังเดินนะ
สั่งสมบารมี
คือ ดัง face to face
และก็เจรจากับคนนะ
face to face กับผู้นำ face to face กับภาคธุรกิจ
ใช่
แต่เมื่อกี้ ที่พี่โอบอกว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องอะไรนะเรื่องของ sustain เรื่องของ go green อ่ะ
อืม
ผมได้ยินมาแบบนี้ เขาบอกว่าพอพูดเสร็จ speech เสร็จตรงนั้นนะอาจจะตรงไม่ตรงมียกรูปไปทำไม่รู้ว่ามีไม่มีเนี่ย
อืม ครับ
ทีมงาน สายตรงจากแดนไกลมาเลย
อ่า
วันรุ่งขึ้นเลยสายตรงเวลาอาจจะแบบแลบกันหน่อยนะ
อ่า แลบกันหน่อย
ได้สายตรงแดนไกลเลยให้กระทรวงทรัพยากรไปเร่งทำแผนมา
อืม ผมก็ได้ยินอยู่ว่าตอนนี้ กระทรวงทรัพย์เนี่ย ได้เชิญบรรดากู
กูรัว
รูที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไข
ครับ
และก็ กติกา รวมถึง taxation รวมถึงการสร้างกระดาน
โอ้
ที่จะเป็นตลาด
trade คาร์บอนน่ะเหรอ
เพื่อทำให้ ภาคธุรกิจที่จะดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย เดินหน้าไปแม้กระทั่งทำในเรื่องถึงขนาดเป็น
โอ้
coin เป็น paper
อืม
เพื่อทำให้ตราสารที่เกี่ยวข้องกับคาร์บอนเครดิตเนี่ย มีการซื้อขายกันในบ้านเราให้เร็วขึ้น
ก็อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยต้องทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม SME นะ
อืม
ผมว่ารายใหญ่อะเขาติดตามไปแล้วล่ะเขามีผู้เชี่ยวชาญมีทีมงานมี
อืม
unit ที่ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะแต่พวก
อืม
SME ต่างๆต้องเข้าใจยิ่ง พี่โอก็ทราบดีวันที่1 ตุลา
อืม
ยุโรปจะมีบังคับใช้กฎหมาย CBAM แต่ว่าโอเคช่วงนี้เขายังมีเวลายืดหยุ่นให้นะผ่อนคลายยังไม่ถึงกับบังคับมากนะ
ซีแบม อืม
3 ปีแต่3 ปีจัดการเรื่องนี้วางแผนเรื่องนี้ไม่นานนะฮะแป๊บเดียวนะครับ
เขาเรียกใครเกาะขบวนกว่าเนี่ยมันไปเลย
และที่น่าสนใจผมว่าน่าสนใจก็คือการคุยกับ Big Corp ต่างๆระดับโลก
เออ
นะ ได้คุยกับไออีลอนมัสก์เนี่ยคุยทางออนไลน์
ใช่
นะครับไอเทสลานะ
ผมได้ยินว่า
เทสลา
กรณีของคุยกับอีลอน มัสก์เนี่ย เขาใช้เวลาคุยกันยาวนะ
เหรอออนไลน์เนี่ยนะ
มากมากกว่า face to face อีก มีคนบอกผมจากห้องประชุมว่าใช้เวลาในการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะทีเดียว
เหรอ
เพราะอะไรเพราะว่า มันมีอยู่สองเรื่องที่มันผูกพันกัน
ครับ
เทสลาเนี่ยมาลงทุนที่ประเทศจีน
จีน
ระบบรถไฟฟ้าของเทสลาเนี่ย มันยังใช้นวัตกรรม ที่เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นแผ่น
เอาเป็นแผ่น
เทคโนโลยีนี้มันเป็นเทคโนโลยีเฉพาะที่จีนบอกว่าสามารถที่จะทำแบตเตอรี่ที่อัดแน่นเป็นแผ่น
อืม
และทำให้เล็กลงลดลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เทสลาเขากำลังทำก็คือว่า มันเป็น แทนที่มันเป็นแผ่นมันเป็น มันเป็นแท่ง
อืม
ทำเป็นแท่งเล็กๆได้ไหม
ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยจะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง
เป็นก้อน
เป็นก้อน
เป็นก้อนเราไปดูแล้วนี่วันก่อนที่ของปตท
อ่า ใช่
ใช้กับเทสลาบางรุ่นนะ
ใช่
ก้อนก้อนก้อนเป็นกี่ก้อนนะแบบคันหนึ่งเป็นพันพันก้อนนะ
ใช่
ก้อนเล็กๆมากนะ
ก้อนเล็กๆอ่ะ
คือก้อนเล็กมากนะแต่ว่าแบบประสิทธิภาพสูงมาก
แล้วอัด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 ประสิทธิภาพสูงกว่า
อ่ะนั่นของเทสลาน่าสนใจเพราะเทสลาเนี่ยลงทุนจีนและบางส่วนเนี่ยอินโดพยายามดึง
เขาเจรจาจะมา
ลงที่ไหน
ที่ EEC
EC ใช่ไหม
ใช่
จับตาเทสลานั่นหนึ่ง
อ่าอ่า
big corp ที่น่าสนใจและครั้งนี้ได้คุยกันทางออนไลน์อย่างที่บอกว่าออนไลน์ก็จริงยาวพิเศษ big corp ที่สอง ก็คือ Microsoft ได้คุยกัน face to face
โอ้โห Microsoft เนี่ยเขาบอกว่ามีการ Presentation กันด้วยนะ
เหรอ อ๋อ
มีการ
ลงลึกขนาดนั้นเลยวะ
ครับมีการ Presentation ว่า สิ่งที่เขา คาดหวังที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยคืออะไรเทคโนโลยีเขาคืออะไร ระบบคลาวด์ระบบ Data ของเขาถ้ามาลงทุนขนาดไหน พื้นที่กี่ไร่ใช้ไฟแค่ไหน
เพราะ
พูดกันขนาดนั้นเลยนะพี่วี
คือตอนนี้ทางผู้บริหารของเทสลาหลังจากคุยจบแล้วบอกว่า
อืม
ก็พร้อมสนับสนุนแล้วก็มองเห็นถึงความเป็น hub
อืม
center hub data center ในประเทศไทยนะ
ของ Microsoft ที่เนี่ย
ศูนย์กลางแล้วก็ Microsoft ก็หวังจะมาลงทุนตรงนี้เฟสแรกเท่าไหร่นะ
เฟสแรกเนี่ย3 billion
ถ้าตกลงกันได้นะ
3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
100,000นะ
แสนกว่าล้าน
แสนล้านบาทเนี่ยถ้าตกลงกันได้นี้ถือว่าเราจะเป็นศูนย์กลาง Data Hub ตรงนี้เลยนะ
มีจิ้งจก จากห้องประชุม
<laughs> Insight อีกอ่ะ
พูดกับผมว่า Microsoft เนี่ยที่คุยทั้งหมด4ประเทศ
ใช่สี่ประเทศครับ
เฉพาะเอเชียเนี่ย3นะเอเชียนี่ 3 Southeast Asia นี่1
อ่ะ อ๋อเหรอเอาเอเชียก่อน
ใช่
มีใครบ้างสาม
มีไทย
ไทย
มีเวียดนาม
เวียดนาม
มีมาเลเซีย
ไม่มีสิงคโปร์ด้วยป่ะ
สิงคโปร์
เหรอ
ไม่เจอเห็นบอกว่าเหตุที่ไม่เจอสิงคโปร์คือ
สิงคโปร์
ขีดความสามารถในการ
ไฟเรื่องไฟฟ้า
ระบบไฟ
ระบบไฟฟ้า
ของเราเนี่ยใน3ประเทศเนี่ยเขาบอกว่าของเราเนี่ย
ครับ
ระบบไฟที่มีอยู่เนี่ยรองรับได้มีความเป็นเสถียรภาพและ มีโอกาสมากเพราะว่า เราจะเปิดให้มีการผลิตไฟเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับไอ้ระบบ Data
คือเวียดนามดูเหมือนมีการลงทุนเรื่องพลังงานเยอะก็จริงแต่ไฟไม่เสถียรนะก็ไป
ไม่เสถียรไม่เสถียร
แต่ไม่ใช่เรื่องของปริมาณไฟว่าใครมีมากมีน้อยอย่างเดียวนะ
อืม
สิ่งที่ Microsoft ดูคือ Green Energy นะ
ใช่
คือไฟฟ้าที่ผลิตมาจาก
ใช่
Green Energy อ่ะ ใครตอบสนองได้มากสุด
คุณเห็นนายกเศรษฐาประกาศเรื่องของลดการใช้ถ่านหินไหม
ถูกต้องอีกกี่ปีนะอีก7
นั่นแหละครับ
ปีเหรอ
ใช่ประกาศชัดเจนเลยปั้งเพื่อบ่งบอกจูงใจให้ Microsoft เข้ามาผมว่าโอกาส
โอกาสมีไหม
มีตัว Google เนี่ยที่เขาคุยกันเนี่ย
ครับ
ผมได้ยินว่า แพลตฟอร์มระดับโลกเนี่ย
แพลตฟอร์ม
concern เรื่องเดียวกับเรา
คือ
taxation
เหมือนกันเลย
<laughs>
เวียดเขาบอกตอนนี้นะญี่ปุ่นที่จะย้ายฐานญี่ปุ่นที่จะย้ายฐานไปเวียดนามเพราะอะไรไหม
อ่า
เขาบอกว่าคนไทยเองเนี่ยนักธุรกิจไทยเนี่ย คือส่งสินค้าจากไทยไปญี่ปุ่นกับส่งสินค้าไทยจากไปผลิตที่เวียดนามแล้วก็ส่งญี่ปุ่นเนี่ยต้นทุนเรื่องภาษีถูกกว่า
อืม ถูกกว่า
ทุนไทยนะฮะมีหลายรายตอนนี้ที่ไปตั้งที่เวียดนาม
<laughs> เออ
บอกว่าเอาเนี่ยไปตั้งเวียดนามโรงงานแล้วส่งญี่ปุ่นถูกกว่าที่โรงงานไทยตั้งที่ไทยแล้วส่งไปญี่ปุ่น
อืม ใช่
เพราะนั้น ท่านนายกและทีมงานกุนซือที่ปรึกษาท่านนายกอย่างคุณกิติรัตน์ ณ ระนองประธาน
อืม
และทีมงานเนี่ยฮะไปคิด ผมว่าเป็นโจทย์ใหญ่กลับมาจากนี้นอกจากเรื่องของ Go Green เรื่องของ sustain เรื่องของการลงทุนต่างประเทศเนี่ยต้องวางเป็นแผนให้ละเอียด
อืม
เพื่อที่จะนักธุรกิจต่างๆต่างชาติคนไทยเองนักธุรกิจไทยประชาชนได้รู้ว่า ประเทศเราเนี่ยภายใต้รัฐบาลใหม่จะโกไปยังไงนะนี่เรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของนายกเศรษฐาทวีสิน
ใช่ใช่